สวัสดีครับทุกคน วันนี้อยู่ในช่วงที่แบบเราไม่รู้จะทำอะไรกินกันนะฮะ ก็เลย อุ้ย สั่ง kfc มากินกันแล้วกัน ซึ่งต้องบอกก่อนนะ ปกติผมอะไม่ค่อยได้กิน เขาเรียกว่าอะไรอะ ข้าวของ kfc แล้วกัน เนี่ยวันนี้ผมสั่งมาเป็นสองอย่างฮะ คือนี่ ข้าวไก่เขียวหวาน กับข้าวยำไก่แซ่บ มีเฟรนช์ฟรายในชุดนะฮะ กับเอ่อน้ำอัดลม นี่เราไปลองนั่งกินกันดีกว่าว่าจะอร่อยสมคำล่ำลือไหม เพราะว่าเห็นหลายๆคนเขาบอกว่าไอ้ตัวเนี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยข้าวไก่เขียวหวานเขาเนี่ยอร่อยนะ ไปไปกินกันดีกว่าโอ้ยเริ่มจากนี่เลยเทน้ำอัดลมก่อนโอ้โหฟองโอ้โหไก่น่ากินอยู่นะก็นี่ฮะโอ้แกงดูสีสันน่ากินเชียวเอ่อไม่ดิฟแล้วกันผมเทเลยนะเอ้าไม่หมด มา มาเริ่มชิมกันเลยดีกว่าฮะนี่นะนี่ชิ้นนี้ชิ้นนี้โฟกัสไหมวะโอเคอืมไม่ชัดคอยคำอืมต้องบอกว่าเขียวหวานเขาอร่อยนะค่อนข้างเข้มข้นเลย <coughs> ค่อนข้างเข้มข้นเลย อันนี้ผมสั่งมานานแล้วด้วยนะ แบบไม่ มันไม่ร้อนแล้วอะถ้าแบบข้าวมาใหม่ๆร้อนๆน่าจะโอเคกว่านี้ ต่อไปเป็นอุ้ยต่อไปนี้อุ้ยข้าวยำก็น่ากิน ย้ำอีกทีนะ ปกติผมไม่เคยสั่งข้าว ไม่เคยสั่งข้าวไอ้พวกนี้กิน ปกติผมก็กินไก่ธรรมดา กินนักเก็ต กินวิงแซ่บอะไรพวกนี้ฮะ และผมไม่ได้กิน kfc บ่อยด้วย แต่วันนี้คือเนี่ยฮะ สั่งข้าวมาลองกินดู เพราะว่าไม่รู้จะทำกับข้าวอะไรดีนั่นเอง <laughs> ลองเลย ลองชิมมาดูชิมไก่อ่ะ ชิมไก่ อืม อ๋อ มีความกินแล้วแบบ ผงอันเนี้ย ติดคอเหมือนกันนะ <laughs> กินแล้วผงนี่ติดคอเหมือนกันนะ แป๊บนะฮะ โดยรวมอร่อยนะ เราไปไปนั่งกินกันยาวๆเลยฮะ